ติดต่อมาจากไหนนะครับ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ TikTok ค่ะ คุณพี่ได้เล่นแอป TikTok ไหมคะ
ทำไมครับ
ทาง TikTok นะคะ มีกิจกรรมมาแนะนำให้คุณพี่นะคะ ไม่ทราบว่าคุณพี่ได้เล่นแอป TikTok ไหมคะ
เน่นครับ
ทางเรานะคะ จะให้คุณพี่เข้ามากดหัวใจและกดติดตามนะคะ เพื่อสร้างยอดวิวให้กับทางร้านค้าของ TikTok นะคะ คุณพี่จะได้รับค่าตอบแทนจาก TikTok เป็นคลิปคลิปละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะคะ รายได้ต่อวันนะคะ จะอยู่ที่วันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ งานของเราไม่มีค่าสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจไหมคะ
เอ่อฝ่ายฝ่ายประชาสัมพันธ์ TikTok นี่แล้วออฟฟิศ TikTok อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อะไรนะคะพี่
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ TikTok นี่แล้วไม่ทราบว่าออฟฟิศ TikTok Thailand อยู่ที่ไหนครับ
สองแปดเก้าทับหนึ่งนะคะ ซอยลาดพร้าวแปดสิบ แยกยี่สิบสอง เขตวังทองหลางนะคะ อยู่กรุงเทพ